ตอนที่ 6 เลขาย่าอ่อน ตลอดทางโถงเดินยาวจากชั้นล่างขึ้นลิฟต์ไปจนถึงห้องประชุม พนักงานในบริษัทต่างยกมือไหว้ท่านประธาน ที่ตอบรับคำทักทายทุกคนอย่างสุภาพทั่วถึง ทุกก้าวย่างสุขุม และรอยยิ้มบอกว่าเขาเป็นเจ้าของบริษัทที่ไม่ถือตัวเลย คุณแป๋วฝากน้องใหม่ด้วยนะครับ จะให้คุณนาดาช่วยอะไรได้ก็ให้ทำไป จะได้กลับบ้านไวๆกันนะ ค่ะ คุณอนันต์ สาวใหญ่รับคำด้วยรอยยิ้มหวาน รุ่นน้องคนดีกระชับกอดเอกสาร เดินผ่านผู้ใหญ่ก็ก้มศีรษะลงอย่างอ่อนน้อมถ่อมตน เพื่อไปนั่งเก้าอี้ทำงานของตน วันนี้มาทำงานกัน4 คน งานไม่หนักมากทว่าสายตาของคนมาส่งกลับดูเป็นกังวลใจ ก่อนที่เขาจะชี้นิ้วสั่งงานเป็นนักร้องเพลงแรป ค่อยออกจากห้องไป สมฉายาว่าไร้ความปราณี งานกองโตถูกส่งให้นันทการ ปริยาดา และนักศึกษาฝึกงานใหม่อีกคน นาดาเห็นสีหน้าของพี่ๆ ราวกับว่าแบกโลกไว้ทั้งใบจึงรีบบอก มีอะไรให้น้องดาช่วยบอกได้เลยนะคะ พี่แป๋ว ดาตนคุณวีทิ้งมาชั่วคราวค่ะ คุณเขาดีกันแล้ว รักกันหวานชื่น คุณน้องไม่ต้องทำเยอะงานน่ะ ทำตัวสวยๆ เดี๋ยวพี่ให้ช่วยอะไรพี่บอก แต่ว่า ปริยาดาเงียบไป กลอกตาไปมาเพราะคิดว่าจะพูดดีหรือเปล่า สุดท้ายก็พูด ได้ดีแล้วอย่าลืมพี่นะคะคุณน้อง ค่ะ ไม่มีแฟนก็รีบมีนะคะ แถวๆนี้มีโสดอยู่1 อัตรา หาได้ไม่ยากค่ะ ความภาคภูมิใจของนาดาแทบหายไป หลังจากที่มาทำงานไม่กี่เดือน ก็ได้เดินตามหลังเจ้านายใหญ่ หญิงสาวไม่ได้คิดเรื่องที่พวกพี่ๆคิดกันเลย น้องดาขา ดูก็รู้ว่าบอสสนใจเป็นพิเศษนะคะ ใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์ อย่าแก่แล้วแก่เลยแบบพวกพี่ นันทการเสริม ไม่มั้งคะ สาวๆเขาเยอะจะตาย เธอหัวเราะพี่ๆ ที่ทำยักคิ้วหลิ่วตาและหัวเราะกลับ ก่อนจะผลัดกันบ่นว่านาดาช่างเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ก็คงจะจริง ถึงเธอจะพกความมั่นใจมาเกินร้อย แต่สอบตกเรื่องผู้ชายมาแต่ไหนแต่ไร เวลามีใครมาจีบก็วิ่งหนีหลุนๆมาตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือ ความสวยของเธอจึงไม่เป็นประโยชน์ เคราะห์ร้ายกว่า คือเธอไม่เคยมีแฟนสักคน ตอนนี้เธอยังคิดแค่การเป็นมนุษย์เงินเดือน ตื่นเช้าแต่งตัวสวยไปใช้แรงงานทาส ตั้งใจทำงานถวายหัวให้เจ้านาย หิวแสงเป็นเรื่องดี แต่ถ้าแสงส่องมาเมื่อไร ให้กลืนลงท้องเลยนะคะ จะได้ไม่ลำบากค่ะ คนหนึ่งเดินมาจากหน้าห้องแล้วเดินไปเป็นคำกล่าวลอยๆที่ทำเอาณดางุนงงเป็นเชิงว่าหล่อนจิกกัดเล็กๆน้อยๆตบท้ายด้วยการแนะนำการพัฒนาคุณภาพชีวิต น้ำขึ้นให้รีบตัก หิวแสงที่ว่าอยากเด่นอยากดังอยากมีดีกว่าคนอื่นๆเขาถ้าหากว่าแสงมาให้รีบพลีกายแก้ผ้าเข้าไปรับแสงอย่างนั้นหรือ คงไม่ใช่แนวเธอ นาดากำลังมองว่าการจะเป็นเลขาที่ดีต้องทำงานอะไรบ้างในแต่ละวัน เธอจึงไม่ได้เก็บเอามาใส่ใจ เมื่อนันทการโยนงานผ่านอีเมลมาให้เธอลองจัดตารางงานประชุมของท่านประธานให้เป็นระบบระเบียบเสียใหม่ รวมถึงงานกลางคืนที่มีคนคอยดูแลนัดหมายร่วมกับบัตเลอร์ประจำบ้านอย่างคุณพิมพ์หรือภากรฝาแฝดคนพี่ทวงเจ้านายสาวคืนไปจากเธอเสียแล้วนาดามองโลกในแง่ดีว่าเป็นโอกาสทองที่เธอจะได้เรียนรู้งานจากเลขารุ่นใหญ่อย่างพี่นันทการ ไม่ต้องห่วงนะคะมีอะไรก็โทรหาพี่แต่พี่ว่าไม่น่าจะมีหรอกท่านทานข้าวกับนักธุรกิจด้วยกันไม่ดึกมากก็กลับกันแล้วคุณอนันต์ท่านไม่ใช่สายเมาโต้รุ่งทำแค่งานคือจบแล้วกลับบ้านนอนค่ะ ส่วนนอนกับใครนั้นรุ่นพี่คงไม่ได้พูดต่อแต่ยิ้มเป็นอันรู้กันตัวเขาถึงได้ไม่สารงานเมาต่อยังไงล่ะ ค่ะดาจะทำงานอย่างเต็มที่ค่ะมีอะไรจะรีบโทรหาพี่นันกับพี่แป๋วนะคะ นั่นหมายความว่ากี่โมงก็โทรได้สำหรับพี่สาวทั้งสองคนนาดาเหมือนได้ยกภูเขาออกจากอกพอเลิกงาน นาดาทำงานของเธอได้อย่างสมบูรณ์แบบเธอไม่เคยปล่อยให้เจ้านายต้องทวงเอกสารงานประชุมหรืองานอะไรเลยแม้สักอย่างเดียวขนาดว่าวันนี้เลขาประจำตัวของท่านประธานอย่างนันทการขอใช้สวัสดิการลาพักร้อนไปฮันนีมูนกับสามีทั้งหมดตกเป็นหน้าที่ของเธอที่เดินตามหลังท่านมาตั้งแต่เช้าแล้ว ประชุม 10 โมงตรงบริษัทคอมเพล็กซ์คุณอนันต์จะดื่มกาแฟสักแก้วก่อนเข้าห้องประชุมไหมคะ ก็ดีครับ ลาเต้หวานน้อยน้ำตาลก้อนหนึ่งเสิร์ฟคู่กับบิสกิตนะคะคุณอนันต์จะรับของว่างอะไรเพิ่มบอกนาดาได้เลยนะคะ สิ่งที่นาดามีนอกจากรอยยิ้มคือความเอาใจใส่เธอเก็บทุกรายละเอียดงานทั้งของลูกสาวและคุณพ่อยังไม่ลืมเรื่องปากท้องหน้าโต๊ะทำงานผู้บริหารตัวใหญ่เจ้าของห้องหน้าตาคร่ำเครียดกับเอกสารกองโตมาได้สักพัก ครับนั่นแหละถ้าวันไหนผมเบื่อลาเต้ผมจะบอกคุณละกันค่ะคุณอนันต์ดาชงกาแฟอร่อยทุกสูตรเบื่อเมื่อไหร่บอกได้เลยนะคะ คนฟังไหวไหล่ตอบว่ากาแฟเธอนะก็อร่อยอยู่คนชงยังหอมน่ากินใช่ย่อยเสียงหวานๆตาใสๆเจ้านายพูดว่ายังไงก็ตามใจไปเสียหมดปกติเขาเป็นคนเอาการเอางานยังเผลอละสายตาจากเอกสารขึ้นมองเลขานุการสาวขณะที่ร่างบางในเดรสสีเบจขับผิวขาวละเอียดเนียนหมุนตัวกลับไปบริเวณเครื่องชงกาแฟด้านนอกก่อนจะกลับมาพร้อมแก้วกาแฟเย็นวางลงบนโต๊ะทำงานตัวใหญ่ ณดาคงรู้ตัวว่าใส่อะไรก็สวย ก็ตั้งใจแต่งตัวไม่เว้นวันหยุดราชการ โดยไม่เกรงใจหนุ่มน้อยใหญ่ในออฟฟิศ รวมถึงคนที่เอาแต่มองเธอมาหลายวัน อนันต์ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเขาพอใจเลขาหญ้าอ่อน กว่ามนุษย์ป้าแก่ๆที่เห็นหน้ากันมาเป็น20 ปีเสียอีก เลิกงานแล้วไปรอที่ร้านอาหารเลยละกันนะ ผมไม่อยากให้ใครเขาไปนินทา ต่อให้มีคนนินทาดาก็ไม่สนใจค่ะ พูดพลางหยิบเอกสาร เตรียมตัวที่จะไปจดรายงานการประชุม เจ้านายหนุ่มลุกขึ้นจากเก้าอี้โซฟา ผมว่าการที่คนมองเราไม่ดีมันจะเป็นเรื่องดีกว่าสำหรับผู้หญิงดีๆอย่างคุณณดา ขอบคุณค่ะคุณอนันต์แต่แล้วแต่บอสตัดสินใจเลยค่ะ อนันต์ไม่คุ้นชินกับคำว่าบอสเท่าไหร่แม้ว่าเธอจะทำงานมาหลายวันแล้ว แต่เขาต้องหยุดคิดเรื่องนั้นเพื่อไปทำงานทำการ ประจวบเหมาะพอดีกับที่หยิบงานของตน โดยได้รับความช่วยเหลือ เธอส่งกระเป๋าหนังใบใหญ่ให้เขาที่กำลังชื่นชมเธอทางสายตาอย่างไม่ปิดบัง เมื่อร่างบางก้าวเข้ามาใกล้ พร้อมรอยยิ้มละมุนผ่านเรียวปากงามสีเชอรี่ ขออนุญาตนะคะ มือเรียวเลื่อนขึ้นถือวิสาสะจับเส้นเนคไทให้ตรง วงหน้าหวานงามขมวดมุ่นกับมัน โดยไม่ทันคิดไตร่ตรองให้ดีว่าทำเกินหน้าที่หรือเปล่า เพราะเลขาคนอื่นเขาก็ทำกัน หากว่าเจ้านายไม่ถือ ยิ่งถ้าเจ้านายเป็นคนโสดแก่ๆไม่มีเมีย นาดาคิดว่าไม่น่าจะมีใครมาหวงเขา ซึ่งเธอรีบผละมือจากท่านในทันทีอย่างสุภาพ ขอบคุณครับ เขายิ้มแล้วเปลี่ยนสีหน้าเป็นขึงขังจริงจัง ขอเรื่องหนึ่ง เวลางาน อย่าเข้ามาใกล้ๆ ผมเป็นพวกประสาทไวกับสาวๆ อายุอ่อนกว่าเยอะๆนะ คนได้ยินเบิกตากว้างมองสีหน้าเร่าร้อนของเขาในตอนนี้ ก่อนที่เธอจะก้มหน้างุดๆมองพื้นพรม รับรู้ได้ว่าอีกฝ่ายคงไม่ได้โกหก เพราะเผลอเหลือบไปเห็นโดยบังเอิญ กางเกงเอวต่ำคับแน่น ตรงกลางเป้าบอกถึงขนาด โอ้ พระเจ้า ขอประทานโทษค่ะ คือวันหลังดาจะระวัง ไม่เป็นไรไม่ได้ว่า แค่บอกให้รู้เอาไว้ ค่ะ คุณอนันต์ ใบหน้าสดสวยแดงซ่านเพราะความอับอายขายขี้หน้า นาดาคงไม่ลืมเว้นระยะห่างจากเจ้านายสายร้อนอีกเด็ดขาด